คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาในเวลาเช้าพระองค์ทรงสดับเสียงของข้าพระองค์หลาย ซึ่งข้าพระองค์หลายเตรียมถวายเครื่องสักการบูชาแด่พระองค์ และเฝ้าคอยดูอยู่ พระองค์ไม่ได้ทรงเป็นพระเจ้าผู้ปิติยินดีในความอธรรม ความชั่วร้ายจะไม่อาศัยอยู่กับพระองค์ พระเจ้าทรงบริสุทธิ์พระองค์ทรงยุติธรรม พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์หลายขอบคุณพระองค์สำหรับแผนงานแห่งความรอดที่ทรงเมตตาประทานมาเหนือปวงชนชาวไทยในแต่ละภูมิภาคซึ่งทำให้ข้าพระองค์หลายได้ประจักษ์ถึงภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบในการประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าเพื่อให้พี่น้องคนไทยได้ยินและได้เข้าใจถึงพระคุณความรักของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่ข้าพระองค์หลายได้มีส่วนในพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ทุกๆวันพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า มีทางหนึ่งซึ่งคนเราดูเหมือนถูกแต่มันสิ้นสุดลงที่ทางของความมรณา ซึ่งทำให้คริสเตียนเป็นอันมากต้องติดกับดักของมารซาตาน มีจิตวิญญาณที่ตกต่ำลง จนกระทั่งขาดความเชื่อและละเลยไม่สนใจพระวจนะของพระเจ้า ยกอวัยวะไปใช้ในทางการอธรรม เพิ่มกรรมบาปให้กับตนเองอย่างที่ไม่ควรจะเป็น ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายจึงขอสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดทั้งทางความคิดทางคำพูดและทางการกระทำ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงสร้างใจที่สะอาดขึ้นใหม่ภายในข้าพงหลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงนำการฟื้นฟูจิตวิญญาณที่ถาวรมาเหนือทุกๆคริสตจักรขอให้เกิดการร้อนรนในการประกาศเป็นพยานและสร้างสาวกตามพระมหาบัญชาของพระองค์ โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอการเจิมด้วยไฟจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์หล่อหลอมจิตใจของคริสเตียนไทยให้เป็นหนึ่งเดียวกันในองค์พระเยซูคริสต์ และขอพระองค์ทรงขนาบและทำลายวิญญาณที่หว่านความแตกร้าวท่ามกลางพี่น้องในแต่ละคริสตจักรขอทรงเจิมทั้งปากและใจของข้าพงหลายให้มีความเชื่อที่แรงกล้าในการอธิษฐานทำลายวิญญาณแห่งความเจ็บป่วยด้วยสิทธิอำนาจในพระนามของพระเยซู เพื่อนำการปลดปล่อยพี่น้องคนไทยให้หลุดพ้นจากกิจการของผีมารซาตานที่คอยเบียดเบียนอยู่ไม่เว้นในแต่ละวันพระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์หลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน